สนับสนุนโดยอนันตราโฮเทล รีสอร์ท สปา เดอะพาวเวอร์มอบความสุขทีวีเก่าแลกทีวีใหม่ที่โฮมโปรทุกสาขา
World Focus ในช่วง Focus Talk นะครับเรามาคุยเรื่องที่หลายคนมีความกังวลนะครับว่าภาพใหญ่ๆของประเทศไทย มันมีมิติหนึ่งครับที่มีการพูดถึงว่าเป็นแหล่งในการผมใช้คำง่ายๆนะครับในการผลิตลูกของโลกสำหรับใครที่เรียกได้ว่าอาจจะ ทำไม่ได้แล้วก็มาใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เมืองไทยแล้วก็มีการฝากอะไรกันไว้เรื่องนี้ ในมุมมองเศรษฐกิจเขามองอย่างไรนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณสงกรานต์กระจ่างเนตรนะครับคอลัมนิสต์บางกอกโพสต์และคุณศักดิ์ชัยพุทธิพักษ์ในฐานะสื่อมวลชนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพูดแรงไปไหมประเทศไทยเราเป็นเหมือนกับเรามีครัวของโลกแล้วอาจจะเป็น
อ่า
อู
อืม
่
ศูนย์ผลิตเด็ก
ศูนย์ผลิตเด็กของโลก
ของโลกอ่ะ
อืมอืม
ใช้คำแรงไปก็ดูเหมือนกับว่าดูถูกประเทศตัวเองแต่ว่าเขาใช้คำนี้
ครับ
ได้ไหมครับในต่างประเทศเขามองมา
เขาก็ใช้คำนี้อยู่แล้วทีนี้ไอ้ปัญหาเรื่องมันเกิดขึ้นคือ การอุ้มบุญเนี่ยมันกลายเป็น ทำในเชิงธุรกิจมากเกินไปซึ่งนำไปสู่ปัญหาหลายๆเรื่องที่เราได้ยินก็คือเรื่องของ
กรณีที่ลูกเป็นดาว
ออสเตรเลียใช่ครับคนออสเตรเลียสอง
อืม
อืม
คน
อืม
ที่จ้างผู้หญิงไทยอุ้มบุญให้แล้วก็เผอิญออกมาเป็นฝาแฝด
อืม อืม
คนหนึ่งเป็นดาวน์ซินโดรมอีกคนหนึ่งไม่เป็น
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนที่สุขภาพแข็งแรงดีเนี่ย เขาเอากลับไปบ้าน
ครับ
แล้วก็ทิ้งคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมเอาไว้อันนี้มันก็
อืม
อืม
เกิดเรื่องของปัญหาของเรื่องจรรยาบรรณขึ้นมาว่าการอุ้มบุญเนี่ยกลายเป็นทำบาปหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งที่ทางรัฐบาลเองก็เพิ่งออกกฎหมายมาเกี่ยวกับการอุ้มบุญจริงๆแล้วปัญหามันมีตั้งนานแล้ว
อืม อืม
5 ปีมาแล้วที่เราคิดเรื่องนี้
ใช่
แต่ว่าเพิ่ง
แต่ไม่คลอดสักที
ครับ
อืม
กฎหมายก็ขอชมนิดนึงก็ออกกฎหมายออกมาเพื่อดูแลในเรื่องนี้แต่ผมไม่ทราบว่า กฎหมายออกมาแล้วมันจะแก้ไขปัญหาจริงๆได้หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้ว ผมคิดว่าเราควรจะไหนๆเป็น focus talk เนี่ยเราควรจะโฟกัสเรื่องเด็กเอง
อืม
อืม
ชีวิตของเด็กอนาคตของเด็กเป็นตัวสำคัญมากกว่า อนาคตของผู้ใหญ่ที่มาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
ครับคุณสุชัยตามเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
คือถ้าผมขยายความสิ่งที่คุณสงกรานต์พูดเอาไว้ก็คือว่ากฎหมายเนี่ยใช่ตอนนี้เนี่ยผลักดันแล้วก็ผ่านสภาวาระแรกไปแล้วแล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้ก็คงจะเข้าสู่ชั้นแปรยติวาระ2วาระ3นะครับก็คงจะได้เห็นการคลอดกฎหมายออกมาแต่อย่างที่บอกว่า
ครับ อืม
สภาพบังคับใช้ของกฎหมายเนี่ยกับสิ่งที่มันมีอยู่จริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันสามารถจะทำได้หรือเปล่า
บ้านเรากฎหมายช้าส่วนใหญ่คือเรื่องหนึ่งแต่กฎหมายที่มีอยู่แล้วแต่ไม่ได้บังคับใช้
ก็มีเยอะมากใช่ใช่
อีกเรื่องหนึ่ง ต้องมองคู่กันไปด้วย
เพราะว่าสาระสำคัญของร่างกฎหมายอุ้มบุญที่กำลังอยู่ในสภาตอนนี้อยู่ในสนชเนี่ย
ครับ อืม
บอกว่าการอุ้มบุญเนี่ยดูเหมือนจะ ยอมรับได้ทำถูกต้องตามกฎหมายได้แต่ต้องตัดคนกลางออก
ครับ
ถามว่า
จะตัดยังไง
ในความเป็นจริงเนี่ยตัดได้หรือนะครับคือกฎหมายก็ดูเหมือนจะฝืนกับ
คนกลางนี่หมายถึงเอเจนซี่ใช่ไหมฮะ
ใช่เอเจนต์ที่จะหาเป็นเหมือนกับเป็น
ครับ
matchmaker อ่ะเหมือนกับผมอยากจะมีลูกภรรยาผมอยากมีลูกแต่เธอไม่อยากตั้งท้อง
ครับ
ก็ต้องมาหาอาจจะต้องมาหาคุณอภิรักษ์บอกหาคนที่รับท้องแทนภรรยาผมหน่อยได้ไหม
ผมอ่
นี่มันก็เป็นคนกลางแล้วไง
านตามกฎหมายก็คือว่าถ้าสมมุติว่าพ่อแม่ไม่มีศักยภาพแล้วไปฝาก น้องสาวพี่สาวหรือเครือญาติเนี่ยอันนี้ก็ยังเชื่อได้ว่าไม่ได้ผ่านคนกลางที่เป็นธุรกิจแต่มันก็จะมีมากกว่านั้นอยู่ซึ่งผมว่าอันนี้อาจจะเป็นสีที่ไม่ขาวไม่ดำชัดก็คือว่าในกรณีที่ญาติพี่น้องหาไม่ได้
ครับ ใช่ ใช่ อ่าฮะ ครับ
และหาความสมัครใจหรือใครสักคนหนึ่งอันนี้ผมว่าอันนี้ยากเหมือนกัน
ครับก็คือมันต้องกลับไปที่ องค์กรกลางที่
ว่าเขาขีดเส้นตรงไหน
จะมีการ
อืม
สร้างขึ้นตามกฎหมายมีคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งที่มีแพทยสภาเข้าไปเกี่ยวข้องว่าถ้ากรณีที่หาญาติไม่ได้หานู่นหานี่ตามกฎหมายไม่ได้เนี่ยแล้วประสงค์อยากจะอุ้มบุญและมีคนรับที่จะอุ้มบุญให้เนี่ยก็ต้องทำเรื่องเข้าไปที่คณะกรรมการชุดนี้อยู่ในส่วนหนึ่งของกฎหมายฉบับนี้นะ
ครับ
แต่มันก็จะมีการตอบแทนอยู่ดี
ครับ ก็นี่ไง
แต่
แล้วมันจะตอบแทนกัน
ก็บอกว่าต้องไม่มีค่าตอบแทนเข้ามา
ครับ
ยังไง
ใช่
เกี่ยวข้อง
ใช่
ซึ่ง
อุ้มให้ฟรีมันก็คงไม่ใช่
ใช่
อ่า
แต่จะตอบแทนแบบไหนที่ไม่ใช่การค้าอันนี้ยาก
อ่าฮะ ใช่ก็คืออาจจะบอกว่าเป็นค่าเลี้ยงดูก็อะไรก็ว่าไป
แต่กฎหมาย ที่มันออกมาณขณะนี้เท่าที่ผมดูอยู่เนี่ยคือตอนนี้เป็นการเหมารวมในแง่ของการแบนให้พ่อแม่ที่เป็นฝรั่ง
ครับ
ครับ
แต่ต่างชาตินี่ไม่ได้
อืม
ต่างชาตินี่ไม่ได้ซึ่งในทัศนคติของผมเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นมากเพราะจริงๆแล้วถ้าเราดูเนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงคือสุขภาพอนาคตของเด็ก บางครั้งเด็กที่
ตรงนั้นด้วยเนาะ
บางครั้งเด็กที่เกิดในประเทศไทยเนี่ย ถึงแม้จะมาจาก พ่อหรือมาจากไหนเนี่ยถ้าเขามีพ่อแม่ที่ดีซึ่งอาจจะเป็นคนต่างชาติเนี่ยเอาไปอยู่ต่างประเทศมี
ไข่หรือเชื้อ
อืม
อนาคตที่ดีการศึกษาที่ดีดูแลดีมีครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยไฉนเราถึงจะไปห้ามอนาคตเด็กที่จะได้ มีอนาคตมีครอบครัวแบบนั้นผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นการตัดอนาคตเล็กน้อยนะฮะผมคิด
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการมองเฉพาะหน้าด้วยหรือเปล่าคุณสงกรานต์ครับเพราะว่าหนึ่งก็คือตัดต่างประเทศออกจากวงโคจรไป
ครับ ครับ
การเป็นสวรรค์ของการอุ้มบุญก็จะได้หายไปแต่ว่าพอมาเหลือในประเทศก็ต้องมานั่ง แยกแยะคลาสสิฟายกันอีกแบบไหนคือธุรกิจแบบไหนไม่ใช่ธุรกิจแต่คุณสงกรานต์มองว่าตัดออกไป
ใช่
100% ก็อาจจะไม่ใช่
ไม่คือผมกำลังบอกว่าเรากำลังแบบออกมาตรการ
เราแก้ที่ภาพลักษณ์เราแก้ที่ประเด็นปัญหาตรงไหน
เราออกมาตรการที่บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาคือผมกำลังคิดอยู่ว่าดูที่ตัวเด็กดีกว่าคือถ้าหากเด็กเนี่ยจะมีอนาคตได้ที่ดีเนี่ยคืออะไรค
อืม
เราก็ยอมรับการเจริญพันธุ์ในแบบตรงนี้ได้
ือพ่อแม่ที่รักเรา พ่อแม่ที่รักเราครอบครัวที่อบอุ่นพ่อแม่ที่สามารถดูแลอุ้มชูดูแลได้ให้เด็กมีการศึกษาที่ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเราควรจะไปดูดีกว่าจะเป็นฝรั่งหรือเป็นไทยหรือเป็นอะไรก็ว่าไปเนี่ยบางครั้งปัญหาประเด็นเป็นอาจจะเป็นคู่เกย์อย่างเงี้ยสมมุติเราอยู่ในโลกสมัยใหม่แล้วอ่ะคู่เกย์เนี่ยเขาอยากมีลูกที่ต่างประเทศเขาก็ประเด็นนี้มันไม่ใช่ประเด็นเรื่องใหญ่ไปโฟกัสเรื่องว่าพ่อแม่ดูพ่อหรือแม่หรือพ่อกับพ่อเนี่ยดูแลได้หรือเปล่า นะฮะตรงนี้ผมคิดว่าอนาคตเด็กเนี่ยควรจะเป็นจุดที่เราควรจะไปดู
คุณสงกรานต์มองแบบอนาคตมากแบบเปิดแบบที่ฝรั่งเขาเปิด
ครับ
คุณ
ครับผม
พี่บ๊วยขออนุญาตมองตรงกันไหมว่าบ้านเรานี่จะเปิดถึงขนาดไหมคุณศักดิ์ชัย
คือผมก็ยังก้ำกึ่งอยู่นะครับว่า
อืม
คุณพ่อชายกับชายที่จะเลี้ยงลูกเนี่ยอันนี้คือคุณสงกรานต์ไปมองแบบเปิดนะแล้วไปโฟกัสที่ตัวเด็ก
ใน ใช่นี่ไง มันอาจจะเป็น ใช่ คือมันอาจเป็นคู่เกย์หรือคู่เบี้ยนนะครับก็คือผู้หญิงผู้หญิงก็อาจจะอยากมีลูกเป็นของตัวเองนะครับผู้ชายผู้ชายก็อาจจะมีอยากมีลูกแต่ทีนี้สมมุติว่าถ้าผมจำลองตัวเองว่าแล้วผมถ้าผมเป็นลูกที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ชายทั้งคู่เนี่ย
อืม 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 อืม
ผมก็
<laughs> เข้าใจ
คงลำบากใจนะครับว่าเอ๊ะก็ผู้ชายทั้งแท่งอะแล้วจะให้ผมเรียกคนหนึ่งคุณพ่ออีกคนหนึ่งคุณแม่เนี่ยมันก็
อืมอืม
อืม
ดูประดักประเดิดนะทำนองเดียวกันผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยแล้วถ้าเกิดผมเกิดมาเป็นลูกของผู้หญิงแม่ผู้หญิงพ่อเนี่ยแล้วให้ผมไปเรียกคนที่เป็นผู้หญิงว่าเป็นพ่อเนี่ยผมก็ลำบากใจเหมือนกันนะคือความรู้สึกของเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่มีพ่อกับแม่เป็นผู้หญิงทั้งคู่เนี่ยมันหรือผู้ชายทั้งคู่เนี่ยก็จะรู้สึกเฮ้ยมันเป็นปมด้อยอะไรของเด็กหรือเปล่า
อืม ยกเว้นว่าจะเป็นคุณพ่อหรือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวซึ่
ใช่
งมันเกิดจากภายหลังอันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็มีการอธิบาย
ใช่ ครับ อ่าฮะคือมันเป็นเรื่องของ
คุณศักดิ์ชัยไม่ได้มองล่วงหน้าไปถึงขนาดนั้นหรอกมองแค่ว่าเอาเรื่องชายจริงหญิงแท้ที่มีอยู่วันนี้แก้ปัญหาเรื่องคุณแม่ที่จะรับตรงนี้ยังไงได้บ้าง
จิตใจด้วย อ่าฮะ อ่าฮะ ครับครับ อ่าฮะ
แต่ว่ามันจะสามารถที่จะบังคับใช้ในประเทศเราได้จริงหรือผมถามต่อยอดตรง
เท่าที่ดูนะสาระสำคัญของกฎหมายเนี่ย ไม่เปิดช่องให้ คู่ชายชาย
อันนี้ปิดประตูชายชายหญิงหญิงปิดประตู
ไปทำอุ้มบุญ หญิงหญิงปิดประตู
ใช่ในเมืองไทยปิดประตู
นะฮะ
แล้วต่างประเทศที่จะมาอุ้มบุญในเมืองก็ปิดประตูยกเว้นว่าจะต้องมีพ่อหรือแม่
ต่างประเทศ ต่างประเทศ ต่างประเทศตอนนี้ยังเป็นประเด็นอยู่
เป็นคนไทย
ต้องมีข้างใดคนหนึ่งเป็นคนไทย
ก็คือ
ครับและห้ามผ่านเอเย่นที่
ใช่ เออ
คิดเงินหรือคิดคอมมิชชั่นถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับคือตอนเนี้ยมันมีข้อโต้แย้งกันอยู่ว่า ระหว่างคู่พ่อแม่ที่เป็นคนไทยทั้งคู่กับคนหนึ่งเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นต่างชาติแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าต่างชาติทั้งคู่นะครับแต่ตรงเนี้ยคงจะต้องมีการแปรยติกันในวาระ2-3ว่าจะยอมให้มีกลุ่มที่3หรือเปล่าที่เป็นต่างชาติทั้งคู่
แต่ที่แน่ๆคือมันปิดโอกาสทางการค้าเพราะว่าถ้าเกิดผมเป็นออสเตรเลียพอสามีเป็นออสเตรเลียภรรยาเป็นออสเตรเลียจูงมือกันมาเอา
นะฮะ
ครับ
ไข่กับสเปิร์มผสมกันแล้วมาฝากไว้ที่เมืองไทยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้
ครับ
ครับ
ปิดช่องทางในการเป็นการค้า
ณขณะนี้ตามร่างกฎหมายที่เป็นอยู่ไม่ได้
แต่ก็จะมีก้ำกึ่งตรงที่ว่า ถ้าเชื้อผม
ครับ
แล้วเอาไข่คือมันจะมีการเลี่ยงได้อะแบบนี้อยู่
อ่า เอาไข่ของผู้หญิงไทยใช่ไหม
แต่มันมีหลายประเทศที่ในประเทศ
เออ
EU หรือในประเทศยุโรปที่แบนนะฮะ
อืม
ฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีสเปนโปรตุเกสบัลแกเรียพวกนี้เนี่ย
อืม
เขาห้าม
อืม
การอุ้มบุญอย่าง
ใช่
อื
สิ้นเชิง
อืม
ม
ในที่UK นะฮะ
เมื่อกี้
อืม
ไอร์แลนด์
อิตาลีรวมได้ไหมฮะ
อิตาลีรวมด้วยครับไอร์แลนด์เดนมาร์กเบลเยียม
กำลังนึกถึง
แล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีได้ทำได้
อือฮึ
อืม
ในประเทศที่แสวงหาการอุ้มบุญเยอะที่สุดเนี่ยเป็นประเทศ UK ประเทศอังกฤษ
อื
นะฮะ
อืม
ม
แล้วพวกนี้เนี่ยจะไปประเทศไหนมากที่สุดรู้ไหม ที่เมืองไทยหรือสหรัฐอเมริกา
อือฮึ อืม
คนก็ถามเอ๊ะทำไมไปสหรัฐอเมริกามันแพงกว่า
อืมอืม
ตรงนี้แหละฮะคือประเด็นคือว่าเขาไปสหรัฐอเมริกาเพราะว่ากฎหมายในสหรัฐอเมริการองรับเรื่องนี้พอสมควร
อืม
เพราะว่ากฎหมายระหว่างประเทศในเรื่องการอุ้มบุญเนี่ยมันไม่มี
อืม อืม
เมืองไทยเนี่ยเพิ่งจะมีกฎหมายตรงนี้มันสร้างปัญหาเยอะมากอย่างเช่นสมมติการอุ้มบุญเนี่ยเกิดขึ้น
เมื่อก่อนมาเมืองไทยนี่คือถูกแต่ถ้าไปอเมริกาเนี่ยคือถูกกฎหมาย
ใช่ ถูกกฎหมายด้วยแล้วก็กฎหมายครอบคลุมคือ
อ่า
อืม
ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้คือลูกเป็นของใคร
อา
อ๋อใช่
ใช่ไหมฮะพอมันเกิดการเถียงกันว่าเอ๊ะ
ใช่
แม่อุ้มบุญเนี่ยปรากฏว่าบางทีเขาไม่ยอม
เอาไข่ฉันเอา
อืม
อืม
น้ำเชื้อของแฟนฉัน
อืม
ไป
ไปฝากในเธอ
จ้างไปฝากให้กับผู้หญิงในเมืองไทยอุ้มบุญสุดท้ายผู้หญิงในเมืองไทยเกิดหลงรักเด็กขึ้นมาไม่ยอ
อืม อืม
อืม
ม
กฎหมายไทยไม่มีก่อนหน้านี้
ตกลงเด็กเป็นของใคร
ใช่ ใช่
อืม
เด็กเป็นของแม่ที่ให้กำเนิด
อืม
หรือเป็นของเจ้าของไข่กับเจ้า
เจ้าของไข่
อืม
ของน้ำเชื้อไอ้ตรงนี้เป็นประเด็นที่กฎหมาย
อืม
ในหลายประเทศเนี่ยไม่ครอบคลุมและ
อือฮึ
เป็นสาเหตุที่เขาไปอเมริกากันเยอะเพราะมันปลอดภัยกว่าในเรื่องนี้
อืม
อืมแต่เอาเป็นว่าประเทศยุโรปส่วนใหญ่คือไม่ให้มีแล้วส่วนใหญ่ก็คือ
เขาก็ส่วนหนึ่งก็ไม่ให้มีครับใช่ครับ
แล้วก็วิ่งไปที่อเมริกาเพราะว่ามีกฎหมายแต่บ้านเรานี่คือถูกตังกว่า
ครับ
อือฮึ
ถ้ามองอย่างเงี้ยแต่บ้านเราก็คงจะตัดหายไปแล้ว
ครับ คือณขณะนี้เนี่ยมันยังไม่มีกฎหมายที่ห้ามเด็ดขาดสำหรับเมืองไทย
ณบัดนาวนะ
ใช่
ก่อนที่จะมีกฎหมายที่กำลังวิ่งอยู่
ใช่ครับและจริงๆแล้วเนี่ยในเอเชียเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็ห้ามเด็ดขาดเหมือนกัน
ชิตาเกะชิเกตะเนี่ยที่มา
จีนก็ห้ามเด็ดขาดเหมือนกันถึงต้องมาเมืองไทยไง
อ่า
อะฮะ
อืม
เพราะว่ากฎหมายญี่ปุ่นก็ห้ามการอุ้มบุญ
อืม
กฎหมายจีนก็ห้ามการอุ้มบุญนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็คือญี่ปุ่นก็ไหลมาบ้านเราจีนก็อาจจะไหลมาบ้านเรา มาสร้างโรงงานผลิตลูกในบ้านเรา
แสดงว่าปัญหาในประเทศเราถ้าเรามองเป็น2มิติก็คือมิติทางการแพทย์นี่บ้านเราคงเก่งมากแต่มิติกฎหมายนี่ของเรานี่ต้องยกเอาไว้อีกอันหนึ่งที่เราไล่ตามไม่ทันความสามารถทางการแพทย์เพราะว่า
อือฮึ ใช่
ทุกคนบอกว่ามาเมืองไทยนี่หมอเก่งอะไรเก่งอันนี้
ครับ
ทำตามเทคนิคตามเทคโนโลยีทำได้หมดแล้ว
ฮะแต่ว่าข้อมูลของทางราชการก็บอกว่าหมอที่มีขีดความสามารถในการที่จะทำกิจกรรมแบบนี้ได้เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมีไม่เกิน100คนนะ
ก็จำนวนหนึ่ง
ครับ
คุณพิรักษ์
โอ้แต่
และสถานพยาบาลก็ไม่เกิน100แห่งในเมืองไทยที่จะมีขีดความสามารถทำได้
ถ้าเอาเข้าจริงๆในการที่จะไป classify และทำให้มันถูกกฎหมายก็ไม่ยากนะ
ใช่
เพราะว่ามันมี
อะฮะอืม
จำนวนอยู่เท่านี้
ครับใช่ครับอะฮะ
คุณสงกรานต์มองเรื่องนี้ยังไงครับท้ายที่สุดถ้าประเทศไทยเราปิดประตูแข่งการเป็นศูนย์กลางในการอุ้มบุญเป็นอะไรพวกนี้โลกเนี่ยมันจะมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไง
คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเรื่องการอุ้มบุญเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องธุรกิจพอสมควรในเมืองไทยเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
ในหัวใจของมันก็คือว่า รายได้จากการอุ้มบุญเนี่ย
เขามีเขียนในเน็ตเลยเนาะ
มีค่อนข้างจะเยอะในเมืองไทยเนี่ยเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วประมาณ
กี่แสนกี่แสน
52,000 เหรียญเนี่ยสหรัฐเนี่ยอุ้มบุญได้แต่ประเทศอื่นมันก็เยอะเหมือนกันนะยูเครนจอร์เจียก็ประมาณ 50,000 สหรัฐอเมริกาแพงสุดแสนกว่าเหรียญแต่แสนกว่าเหรียญมาด้วยความปลอดภัย
อืม อืม
ผมคิดว่ากฎหมายการควบคุมดูแลเรื่องนี้เนี่ยต้องมีแน่ๆแต่ต้องแก้ปัญหาจริงๆแล้วก็อิงอนาคตของเด็กเป็นหลักครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับมีมองในมิติที่มีความกังวลว่าถ้ากฎหมายแบบนี้ออกมาแล้วจะต้องแก้ไขอย่างไรเพราะบางเรื่องกฎหมายไปไม่ถึงนอกเหนือจากนั้นก็ได้ชี้ให้ได้เห็นนะครับว่ามันมีแบบกฎหมายที่มันก้าวหน้ามากกว่านั้นในประเทศที่เจริญกว่าพอถึงเวลาประเทศไทยอาจจะต้องทบทวนด้วยนะครับและนี่ก็คือ World Focus นะครับพบกันอีกครั้งทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับในช่วงเวลา 7 โมงถึง 8 โมงเช้าวันนี้ผมและแขกรับเชิญทั้งสองท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ